อ่ะสวัสดีซี่สู้ผู้โซคนครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาหอดวัดปูสามแปดที่มาตามแนวทางของปูสามแปดนาะพี่น้องเนาะ แตก หกสามตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอฟ ซี พี่น้องท่านไหนโชคมานกะ อย่าลืมปูเด้อพี่น้องเลยคอมเมนต์มาบอกกันแน่ได้น้อยได้หลายก็ได้ เข้าตรงๆเลขวิ่งกับเข้าสามพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของปูได้เด้อพี่น้องเด้อ แอดลงไปสามคลิปพุ่นพี่น้องทั้งชุดสรุปทั้งอันนั้น บนปูให้วิ่งสามจับคู่ ก็เข้าหกสามตรงๆ ส่วนเลขล่างกับปูก็ให้วิ่งสองก็เข้าเลขวิ่งแต่จับคู่ล่างบ่เข้า นี่แหละคือหลักฐานเพียงใดปู
พูดพูดถึงสองหมื่นจ้ะ
ป้าด
ที่เขา
ปูเป็นหยังคือบนเน้นตัวนี้ ผมนี่ปูผมเอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
<laughs>
ผมเอาสายยาปูตัวเดียวเลย ขนาดได้เลขอันเขาก็กัน อันนี้ก็กันนี่ปูนี่
แม่
แต่ เขาเขาให้เครื่องค่าผมก็เอา ผมจ่อบ่ถือไหมปู โอ้เสียดายครับปูกับ ปูกับวงกลมให้แปดสามเนาะผมก็เอาตัวนี้แล้ว ผมก็ทั้งมักพร้อมละว่าง่ายๆตามตรง มักแห้งปูสามแปดน่ะ แปดสามน่ะ หกสามผมว่าเอาแม่ ขนาดเครื่องคาผมยังเอา
พวกเราหกสามสูตรนี่
ป้าดปูคือจังดวงดีทุกงวดแต่ เก้าซีปูก็ถือก
นี่แหละหกสามพวกสูตรนี่สองหกสาม
โอ้ย
แล้วร้อยสูตรหนึ่งมันหากับศูนย์มัน สูตรหนึ่งสองปลูกไปเอาแต่สอง สองหกสาม
โอ้โอ้ มันเป็นน้ำดวงผมบ่ปูตรงนี้ ขนาดเขาให้เครื่องค่าผมเจาะเอาแปดสามสามแปดเลย อันนี้ก็ยังเก็บมานำ งวดวันที่หนึ่งหนึ่งเมษาที่ปูบัดนี้
หลักหน่วยห้าบน
เดี๋ยวปูผมมาเขียนที่ปู อันปูเอาอันเอาไม้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอเอาปู มาเอามาให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอเอา อันบนปูให้วิ่งตัวใดปูบน บนปูให้วิ่งตัวใด
ห้าหลักหน่วยบน
ปูให้วิ่งบนวิ่งห้า
ห้าหลักหน่วยเด้อหลักหน่วยเด้อ
ครับ โอ้งวดบางหนึ่งปูก็บอกว่าสามหลักหน่วยเนาะ
เอาหลักหน่วยแล้วบัดนี้ก็ได้
ปูก็บอก
ห้า
ครับ งวดบางหนึ่งปูก็บอกผมว่าสามหลักหน่วยก็แม่นอีหลีมาหลักหน่วยอีหลีเลย โอ้
ห้าห้าหลักหน่วยบาทบน เก้าห้าตัวเด่น
โอ้
เก้าห้า
เก้าห้า ตัวใดปูวะนี่ เก้าห้า
แล้วก็ เจ็ดห้า
เจ็ด
เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้า
แปดห้าโอ้
ห้าห้าไม่เสน่ห์ละ
โอ้มีเลขเบิ้ลพร้อมบ่ปู
เบิ่นพร้อมเด้มีครูเบิ่นพร้อมเด้คูณ
โอ้
คือเจ็ดเจ็ดนี่แหละงวดเจ็ดเจ็ด
ครับ
เจ็ดเจ็ด บันนี้เบิ่นห้าห้า
ห้าห้าเลยบาทนี่ อันตัวตัวปูมักนี่ปูมักเก้าห้าบ่ปู
เออเก้าห้า
เพราะว่าได้ยินปูว่าอยู่บางหนึ่งว่ามักคักๆเก้าห้า
อืมเก้าห้า
โอ้ยจะกี่มาเจ็ดห้าเด้อ งวดวันหนึ่งเน้นแปดสามจังไดก็ออกหกสามมาตัวร่องคนตัวปูบ่มัก ปาดปู
เจ็ดเจ็ด
ปูก็ยังได้อยู่เนาะ
นี่เด้นี่นี่นี่เด้นี่เด้นี่สูตร
ครับ เดี๋ยวปูให้ เอฟ ซี เพิ่นอันนี้
นี่เด้สูตรหนึ่งเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่สูตรนี้ผู้ให้นี่นี่มันคือเจ็ดเจ็ดงวดนี่เลยนี่นี่
เอาอันนี้
ห้าห้า
เอาอันนี้ ห้ากับหกตัวปู
นั่นละนี่ดิหลักสิบมันเทิงๆเนี่ย
ครับ
หน่วยนี่นี่นี่เด้บางหันนี่นี่เด้
ครับ
หกสามนี่ผู้ก็ถือหกสาม
ครับ
นี่สูตรถือหกสามงวดนี้เรียน ห้าห้าคือเจ็ดเจ็ดคือตัวนี้แล้ว
ครับ
ห้าห้า เจ็ดเจ็ดตัวนี้ศูนย์ศูนย์ตัวนี้
อืม
นี่ห้าห้า นี่ง่วงหันนี่นี่
เอาปูคือส้นหาคือหลายแต่ปูนี่แหม
โอ้นั่นแหละยะ
นี่แหมหาหาคือสามห้าห้าห้าหกแหม
แล้วพวกตัวนี้แหละฮะ
โอ้หาหาคือหาคือหลายแต่
แต่กูจะบอกว่าวิ่งห้า
อืม
ห้าหลักหน่วยบน เดี๋ยวล้านเปอร์เซ็นต์มันบอก
<laughs> เกี่ยวปานนั้นบ่ปู
โอ้ยไปนั่นเนี่ย คือกันกับสาม
แม่น
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ปูก็
หลักสามหลักหน่วย
แม่นปูก็เว้าเต็มปากอยู่ว่าสามหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะปูเป็นผู้เว้าเอง
ห้าหลักหน่วยบนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม แต่ว่าปูก็เว้าอีหลีแหละผมก็ได้ยิน ว่าสามหลักหน่วย
ปูไปเขียนที่สุด ก็หาก็หรือว่า หกห้าหกสาม
แต่ว่า เลขวิ่งปูกับแม่นเนาะ ล่างกับเข่าสอง โอ้สาย
โอ้สองปูถือคือเรียกล่างนี่รถถือขอดบนขอดล่างไปแล้วมัน
เอาอันเล่าคือให้แปดเล่าคือให้แปดสามพุ่น
นั่นแหละมันบัดมันถือมันถือขอด บนขอดล่างไปแล้วหกสามกับเจาะสามสองเด้อ
อันงวดนี้อันงวดนี้ยังบ่มาอันบ่ปู
บ่สั้นสามมัน
โอ้ย
มันถือทั้งหมดทั้งล่างได้อมัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงสุดเดี๋ยวปูคงสุดท้ายผมสิมาเอาเลขเล่าอยู่
นั่นแหละถือทั้งหมดทั้งล่างได้
เลข เลขเล่ามันหน่อยคูไปปู
แต่เรียกล่างทีมันก็ถือถือทั้งบนทั้งล่างได้ล่างก็ได้
ครับ
เอาเรียกเนี่ย
เอาปูล่างวิ่งตัวใดปู
ล่างล่างที่ว่าปูบ่ท่านเฮ็ดหลายปู
โอ้ปูยังพันได้เฮ็ดแม่นบ่
บ่ท่านเฮ็ดหลายยังว่า
แต่ว่าล่างปูเฮ็ดไปละล่างนี่
ล่างว่าหันมันก็มันมาสองอยู่แล้วสอง
มาสองเด้ เลขของปูน่ะ
เออสอง
เอาเอางวดนี้ปูยังพันได้เฮ็ดนั่นบ่
บ่
อือเว้ยอีกจัก
ปูว่ามันมันมันเป็นหลักหน่วยปู มันเน้นสองเนาะ
โอ้ยอีกสี่ห้ามื้อพุ่นล่ะซั่นผมยังคิดผมคิดผมอีกใจมาอีกเด้นี่ คันว่าปูปูเลี้ยงบ่เฮ็ดล่างแม่นบ่
บ่
เอา อันนี้เอาบ่เอาบนไปก่อนบ่ปูนี่
เอาบนไปก่อนรถ
อ๋อพี่น้องฟังปูว่าเอาบนไปก่อนเด้อ แต่ว่าก็คิดนี่ล่ะเมืองของเก่าควบคู่กันไปนำนี่ เห็นบ่
นี่แหละคุณปูว่าหันนี้ปูก็คือนี่
ครับ อือ
สองหกสาม
โอ้เลขสามตัวปูซื้อสองหกสามบ่
นั่นแหละปูว่าจะเอาหาที่ที่แหลกเย็บ
อือ โอ้ยเอาสองตัวก็พอละปู
โอ้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อปูว่าเอาบนไปก่อนแต่ว่าเขียนลางไว้ล่ะพี่น้องแต่ว่าปูว่ายังพันได้เฮ็ดยังพันได้กันให้ปูกันคักๆก่อน จังเอา เวลายังหลายอยู่เนาะปูเนาะเลขออกเมื่อวานนิดนึง อันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ของใหม่บนปูให้วิ่งหา เก้าหาเจ็ดหาแปดหาแล้วก็ห้าหาปูว่าปูมักปูเน้นให้คือเก้าหาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ปูบอกว่าหาหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อปูเป็นผู้เว้าเด้อ ห้าหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบนเด้อพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับเห็นบ่งวดที่แล้วก็บ่ได้กลับยากปูก็เว้าเต็มปาก
บ่ได้บ่ได้กลับยาก
ปูก็เว้าเต็มปากเด้ว่าสามหลักหน่วย
บ่ได้กลับยากนะหลักหน่วยสาม
สามหลักหน่วย ปูก็เป็นผู้เว้าเองเอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเบิ่งของเก่าแล้วก็เบิ่งของใหม่บัดนี้
เดี๋ยว
เอาเอาปูเอาปูยังมาหาหาน้ำอยู่บ่ปู
<laughs> ยนเป่าขึ้นเจ็ดเจ็ดนั้นมามามาสั่นมาสูตรเนาะ
แม่แม่นอยู่ปูเพราะว่า ปูเอาให้ผมเบิ่งแล้วมันคือส้นหาหลายแต่ซั่นเด้
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวมา
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้ออันนี้บนอย่างเดียวตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ปูว่าหาหาหลักหน่วยนะพี่น้องก็ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาก็บังไว้นำแหน่จักเล็กจักน้อย อันใดก็เป็นไปได้หมดบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ผู้ผู้ถืออีกแล้วหมดจะมาได้
อ้าว ปูก็ถืออีกแบบว่าอย่าว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินถ่าเด้อปูเอ้ย
ผู้ถืออีกแล้ว
ปูคือมั่นใจคักแต่เนาะพี่น้องได้ฟังปูบอกเอาเด้อ
เจ๊ผู้ผู้เห็นลายสูตรมันลงจะหานะหาไทย
ครับ อืมหาทายหาหลักหน่วยได้อพี่น้องเด้อ
ลงตัวไหนตัวนี้จะหา
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามากกระจัดตะขัดกับพานพี่น้อง
ลงจะหาเนาะ
ครับ เอาการนมัสการครับปู
เออเจริญพร
เอาขอให้พี่น้องโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม